เดี๋ยว ทับทิมจับกุ้งแล้วจับกุ้งนู่นนู่นนู่นตรงนู้นน่ะเยอะเลยเยอะเลย เขาเปล่าได้เปล่า
จับ
อันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งเปื้อนเปื้อนเปื้อน
อะไรอ่ะ จับ
จับอะ เขาเปล่าได้เปล่า
ได้ได้อ่ะ
ได้เปล่า จับได้เปล่า
จับจับจับ
จับได้เปล่า
โอ้นี่นี่นี่บู ไม่แอบ
มันแอบมันแอบกุ้งมันแอบ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวจะเอ๋กุ้งซะงั้น
เอ๊ะ ลูกเอ๊ะ
กุ้งมันแอบอะจับกุ้งแล้วจับกุ้งแล้ว
โอ๊ย
จับได้เปล่า
จับได้แล
จับ้ได้เปล่า
ว จับได้แล้ว จับแล้วจับแล้ว
นู่นนู่นนู่นทับทิม นี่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 กุ้งนี่กุ้งนี่นี่นี่มาจับกุ้งแล้ว
แล้ว
โอ้จับได้เปล่าจับได้เปล่า
จับเลยเจ้า
จับไม่ได้ จับกุ้งนี่จับได้เปล่า
คุณพ่อหนูไม่รู้เลยอ่ะ เอาเหยียบอะไร